จากกรณีการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในหลายจังหวัดของประเทศไทยค่ะ ล่าสุดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF ได้ส่งหนังสือชี้แจงกรณี ปัญหาปลาหมอคางดำต่อคณะกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกมธ.โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ทางบริษัทได้มีการทบทวนย้อนหลังสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 14 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่การนำเข้าในเดือนธันวาคมปี 2553 ถึงวันทำลายในเดือนมกราคมปี 2554 และบริษัทมั่นใจได้ว่าได้ดำเนินการอย่างถูกต้อง และด้วยความรอบคอบตามหนังสือชี้แจงที่ได้นำส่งไปยังคณะกรรมาธิการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม บริษัทยินดีให้ความร่วมมือ และสนับสนุนหน่วยงานรัฐตามแนวทางของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 5 ด้าน อันประกอบด้วย 1. ทำงานร่วมกับกรมประมง ในการสนับสนุนให้มีการรับซื้อปลาหมอคางดำไปผลิตเป็นปลาป่น 2. ทำงานร่วมกับภาครัฐ ในการสนับสนุนการปล่อยปลาผู้ล่าลงสู่แหล่งน้ำ 3. สนับสนุนภาครัฐในการจัดกิจกรรมจับปลา 4. สนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาหมอคางดำร่วมกับสถาบันการศึกษา และ 5. สนับสนุนการวิจัยกับผู้เชี่ยวชาญ ในการหาแนวทางควบคุมประชากรปลาหมอคางดำค่ะ ส่วนรายละเอียดหนังสือชี้แจงไปยังกมธ.มีดังนี้ค่ะ ในปี 2553 บริษัทได้นำเข้าปลาจำนวน 2,000 ตัว ซึ่งพบว่ามีปลาสุขภาพไม่แข็งแรง และมีการตายจำนวนมากในระหว่างทางทำให้เหลือปลาที่ยังมีชีวิต แต่อยู่ในสภาพอ่อนแอเพียง 600 ตัว ซึ่งได้รับการตรวจสอบณด่านกักกันโดยกรมประมง ทางนี้ค่ะ เนื่องจากปลามีสุขภาพไม่แข็งแรง จึงมีการตายต่อเนื่องจนเหลือเพียง 50 ตัว บริษัทจึงตัดสินใจหยุดการวิจัยในเรื่องนี้ โดยมีการทำลายซากปลาตามมาตรฐาน และแจ้งต่อกรมประมง พร้อมส่งตัวอย่างซากปลาซึ่งดองในฟอร์มาลินทั้งหมดไปยังกรมประมงในปี 2554 โดยในปี 2560 ที่เริ่มพบการระบาดของปลาหมอคางดำ คณะผู้ตรวจเยี่ยมจากกรมประมงเข้าตรวจเยี่ยมฟาร์มของบริษัทณจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อขอข้อมูลจำนวนลูกปลาหมอคางดำที่นำเข้าเมื่อปี 2553 และการบริหารจัดการ ซึ่งนักวิจัยของบริษัทได้รายงานข้อเท็จจริงทั้งหมด ต่อมาค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ลงพื้นที่เยี่ยมฟาร์มอีกครั้ง ซึ่งนักวิจัยของบริษัทได้ชี้แจงถึงวิธีการทำลายปลาทั้งหมดโดยใช้สารคลอรีนเข้มข้นและฝังกลบซากปลาโรยด้วยปูนขาว และยืนยันว่าไม่ใช่สาเหตุของการแพร่ระบาดดังกล่าวค่ะ